ไป
ครับ นี่ก็แขก
อ่า
ปิดไมค์ ครูจะอธิบาย ทำดีทำดีอย่าทะลึ่ง
เดี๋ยวรอแป๊บนะคะลูกรอแป๊บหนึ่ง วันนี้ นักเรียนเดี๋ยวค่อยอ่านเนาะอ่านได้ไหม วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียน เพิ่มเติมทักษะการ กระบวนการทางวิทย์นะคะ
เรื่องการพยากรณ์ค่ะ
โอ้ การพยากรณ์เก่งมากเลยอ่ะ
ทันไหมคะ
ทานค่ะลูกทาน เราเรียนเรื่องอะไรบางคนอ่านเก่งนี่เยี่ยมเลย
สังคมค่ะ
<laughs> วิชาวิทยาศาสตร์ลูก
วิทยา
วิชาอะไรอ่ะหนุ่มๆบอกหน่อยนะ นะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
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 หนูต้องดูตาราง
สวัสดีค่ะ
หนูต้องดูตารางประจำวันนะคะค่ะ
คุณครู ปิดเอง
ปิดไมค์ลูกเดี๋ยวเขาฟังอย่างเดียวลูกตอนนี้ มีคนขี
คุณครูคะ ได้เยอะ
ดจอ พูดไปแมปขีดจอครูแล้วยังไง ตรงไหน
ครูคะมีคนเขียนไหมคะ
ครูค่ะ หน้าจอค่ะ
เขียนไหมคะ
ใครเขียนจอครูอีกแล้ว นะ
ต้องขยับคะ
อะไรลูก
ต้องเขียนไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวตอนท้ายค่ะลูกตอนท้ายค่อยเขียนนะคะ เดี๋ยวใครขีดจอครู
สมุดหรือว่า
ทำไมเห็นหน้าครูเป็นสีระบายอ่ะ
สมุดหรือว่า หนังสือคะ
ยังไม่ใช้อะไรเลยยังไม่ใช้อะไรเลยเนาะ ใครขีดจอครู ใครขีดจอครู
คุณยังไม่ได้ขีดเลยค่ะ
เนี่ยขึ้นมาเต็มเลย เต็มเลย
เอาตำรวจมาจับสิครับ
ยังลูกยังใครขีดจอครู
อ่าเปิดตอนไหนตั้งงั้นนะ
ครูจะไม่เริ่มสอนถ้านักเรียนไม่หยุดลูกนะคะ
ไม่ได้ขีดค่ะ
ขีดมันอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนจะควรจะขีด
ไอ้ที่หนูไม่
ตอนเรียน
เข้าใจไหมคะ
ได้คิด หนูลบ
ทำไมไม่หาย
หนูลบไม่ครู
หน้าบ้าน
มันมีขึ้นชื่อ
ชอบ
ไม่ยอมหาย เอาไงดี โอ้ปิดตรงนี้ใช่ไหม
รักเขากอง
ขีดอีกแล้ว
นี่ครู
อืม
ไม่สอนนะคะครูจะไม่เริ่มสอน
สั่งคมมาดูด้วย
ไม่มาได้ขีดไหม
เลย
เยี่ยม
ลูก
ทำไมใครขีดอีกแล้วนักเรียนครูป้องกันไปแล้วยังจะมีปัญหาอีกยังไงเนี่ย ไม่สอนนะคะวันนี้ไม่สอนเพราะนักเรียนเป็น
ไม่รู้ใครเขียน
มีคนเขียนนักเรียนช่วยดู ทำยังไงเนี่ย เขียนออก เอายางนักเรียนไม่ใช่หน้าครูไม่ใช่กระดาษนักเรียนไม่ต้องมาขีดลูกนะคะวันนี้ครูไม่ได้มาคนเดียวครูมากับ ใครจะจำคนนี้ได้ไหม จำได้ไหมคะ ชื่ออะไรอ่ะตอนนั้น
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ไม่ได้ครูบอก
ค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยตบมือให้หน่อยนะคะ ท็อตนั่นเองมากันสองมาเป็นเพื่อนกันนะคะท็อตบอกว่า อะไร ครูเจี๊ยบได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ ผมว่า
ไม่ต้องเปิด
แน่เลย
ดู
เอ๊ะทำไมท็อตรู้ได้ยังไงเนี่ย ท็อตสังเกตในการ ว่าฟ้าร้องที่ไรฝนมันจะตก นะ
ก็อ่านสิอ่านอะไรเนี่ยอ่านสิ
โอ้ แสดงว่าท็อตนี่
อ่านเนี่ย
ช่างสังเกต
อังกฤษ
แล้วก็
อังกฤษมันมีตัวอะไรมั่ง
พยากรณ์แม่นยำเลย
สะกดดินี่คืออะไรสะกด
ทำไงดีทำไงดี โอ้ยไม่ต้องตกใจครูพกร่มมา
จะอ่านที่เลยอ่านสิ
วันนี้ ไม่ต้องห่วงนะครูพาร่มมาด้วยนะฉะนั้นเป็นไง เดี๋ยวมาหลบฝนเราเนาะเราก็เข้ามาในบ้านดีกว่านะคะ อยู่ข้างนอกถ้าเกิดโดนฝนเนี่ยเราก็จะเป็นยังไง
ไม่สบาย ค่ะ
ไม่สบายก็จะหมดสนุกนะคะไม่สบายแล้วตัว
เป็นไข้ค่ะ เป็นไข้
เป็นไข้
ค่ะได้ค่ะ
แล้วเล่นได้ไหมเราก็อยากจะพักใช่ไหมคะถ้าเราไม่สบายนะคะ
ในระดับเพื่อนไม่ได้ ครับ
โอเค ทีนี้ เราก็ หลบเข้าบ้านกันนะคะพอหลบเข้าบ้าน นะวันนี้คุณครูจะนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์นะคะก็คือ สามารถพยากรณ์ได้เพราะเห็นฝนฟ้าเสียงฟ้าร้องก็ทำให้ ฝนตกนะพอรู้ว่าสัญญาณ ฟ้าร้องปั๊บเนี่ยรู้เลยว่าฝนจะตกแสดงว่าท็อตเนี่ยพยากรณ์ ท็อตก็เลยสงสัยเอ๊ะ พยากรณ์คืออะไรนะคะวันนี้พยากรณ์คืออะไร ก็สงสัยนะลูกนะ อ่านคำนี้สิคะเป็นคำที่นักเรียนไม่คุ้นเลยอ่านว่าอะไรลูก นักเรียน เปิด
มองไม่เห็นนะ
อ่านว่า เก่งจังเลย
การพยากรณ์พยากรณ์ค่ะ
เก่งเลย อ่านว่า
ทรัพยากรค่ะ
ไม่ใช่ทรัพยากรลูกการพยาก
ครูค่ะหนูมาทันไหมคะ
รณ์ ทานจ้ะทานจ้ะอ่านว่าการพยากรณ์นะคะ เมื่อเด็กๆเนี่ยเรียนรู้กันแล้วก็จะสามารถ อธิบายได้เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันนะคะ อธิบายแล้วก็การพยากรณ์มีประโยชน์อย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่น นะคะ เราดูรู้เรียนรู้คำแล้ว
แม่นี้คดี นี่ แม่นี้คนนี้
ไม่
วิทยาศาสตร์
นักเรียนปิดไมค์ลูกปิดไมค์ฟังครูก่อน ใครรู้จักบ้างนะคำเมื่อกี้นี้ นะแปลว่าอะไรแล้วก็มีประโยชน์ยังไงนะคะ เป็นคำใหม่สำหรับเด็กๆนะคะหลายๆคนนะคะ ทีนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์ การพยากรณ์คืออะไร แล้วมีประโยชน์อย่างไร เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันเนาะนะคะนักเรียนปิดไมค์นะลูกนะโอเคดีมากเลยเดี๋ยวฟังเนื้อเรื่องจากครูก่อนใครอ่านได้สะกดในใจ กดเบาๆนะคะ เรื่องที่4หรือกิจกรรมที่4นะคะบ่ายวันอาทิตย์ ฉันตั้งใจจะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเหมือนเช่นเคยเหมือนเคย แต่สังเกตดูว่าวันนี้เป็นไงท้องฟ้ามืดและมีเมฆหนาปกคลุม เหมือนกับท้องฟ้าในวันที่เคยฝนตกหนัก เมื่อหลายวันก่อน ท้องฟ้าว่าเราตั้งใจจะไปเล่นแต่เห็นท้องฟ้าเป็นไง มืดครึ้มก็กลัวจะเกิดอะไรขึ้นนะเหมือนครั้งที่แล้วเหมือนวันก่อน นั้นจึงใช้ข้อมูลที่เคยพบมาก่อน มาพยากรณ์หรือคาดการณ์ว่าวันนี้ฝนจะตก ฉันเปลี่ยนใจเล่นอยู่ในบ้านแทน ตั้งอะไรดีเขากะจะไปเล่น ที่สนามเด็กเล่นปรากฏว่าเห็นเมฆปั๊บก็เลยเปลี่ยนใจไว้เล่นที่บ้านกลัวว่าจะ ฝนจะตกจะเปียกฝนใช่ไหมคะ นะ
ใช่ค่ะ
ดูต่อนะคะ
คุณครู คุณครูคะต้องเขียนวันที่ไหมคะ
โอ้อย่าเพิ่งดูฟังก่อนลูกฟังครูสอนก่อน อ่าน เรื่องการพยากรณ์คืออะไร นะ นักเรียนควรรู้จักหรือเป็นคำสำคัญในบทนี้นักเรียนต้องเขียนได้อ่านให้ออกนะคะนะการพยากรณ์หรือภาษาอังกฤษว่า predicting นะคะ predicting ก็อันนี้นักเรียนก็จำไว้นะคะเผื่อเราไปเจอคำนี้ภาษาอังกฤษ พยากรณ์ทำยังไงดีนะ ครูจะให้ทำกิจกรรมอันนี้เพื่อสังเกตและพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะใช้คำว่าพยากรณ์บ่อยมากเลยนะคะ มาดูกิจกรรมที่หนึ่งแต่ครูมากับอาวี นะท็อปกลับบ้านไปแล้ว มีเด็กชายหนึ่งคนชื่อเด็กชายพอเพียง นะครูนักเรียนนะเขาเคยมาโรงเรียนแต่เช้า7 นาฬิกาทุกวันเลย นักเรียนคิดว่า วันพรุ่งนี้เขาจะมา ให้เก็บคำตอบไว้ในใจก่อน ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงพอใจ เด็กหญิงพอใจนี่ชอบเดินไปดูดอกบัว ที่หน้าที่บ้านนะทุกเช้าเลยจะเห็นผึ้งมาตอม ทุกๆวันก็จะไปดูอย่างนี้ และคิดว่า วันต่อไป พอใจจะ ไปดูกี่โมงนะคะ
บอกวันเสาร์เหรอ
เราคาดการณ์ไว้ก่อนนะคะ
ไปเอาเกสร
เปรียบเทียบกันนะคะสองอันนี้ว่าเขาคาดการณ์ ตรงเวลาไหม ที่สี่พยากรณ์ได้อย่างไร มีคนใส่แว่น <laughs> อ้าวดูกิจกรรมต่อไปนะลูกนะ ครูมีรูปทั้งหมด8รูป เดี๋ยวให้เดาว่า รูปที่9มันจะเป็นอะไร ให้นักเรียนใช้ข้อมูลนะคะ
ไหน
ทั้ง เดาไว้เอาเก็บคำตอบไว้ก่อนนะคะ ที่1ที่ 2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8และ
มานี่
รูปที่9นักเรียนดู ว่าในแต่ละรูป รูป1 2 3ช่วยดูที่มีตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก
แม
มีแมว
ว
มีแมวรูปที่1รูปที่2ปลา รูปที่3เป็นไงคะเนี่ย แสดงว่า
เลยอ่ะ
แสดงว่าแมวกิน แสดงว่าแมว
กินปลา
เก่งมากลูกนะ กินปลาทำให้ปลาเหลือแต่ก้างใช่ไหมคะ ดูรูปต่อไปลูก รูปที่ 4 แมว
ลูกแมว กิน
มีขนมปัง
แมว นมปั
แล้ว
ง
แมวไม่กินขนม
ลูกแมวกินนมปัง
ปัง ก็ ขนมปังเงียบก่อนลูกปิดไว้แป๊บนึง รูปที่ 6
แมวไม่กินขนมปังค่ะ
โอ้เก่งจังเลยเดาได้แล้ว <laughs> ต่อไป
แมวกินแต่ปลา
แมวมีรูปปลา
กินแต่ปลาค่ะ
กับขนมปัง จะเหลืออะไรตรงนี้รูปที่9ใครตอบได้ใครตอบได้
ดูดิ
แมวกินปลา
แมวกินปลาค่ะ
รูปที่9เป็นรูปอะไรอ้าวเฉลย รูปที่9จะเหลืออะไรดู เป็นไงคะ
น้ำปลาค่ะ น้ำปลาค่ะ
แมวกินปลาแต่ไม่กินขนมปังฉะนั้นรูปที่เก้ารูปที่เก้า
เร็ว ก้า
ค่ะ
เอ้
นักเรียนดูพอใจกับพอเพียงพอเพียงก่อนพอเพียงกับพอ เขาคาดการณ์ตรงเวลาไหมถูกไหมคะ คาดการณ์หรือเดาได้ถูกนะคะถ้าภาษาบ้านๆเรา การพยากรณ์ก็คือการคาดการณ์ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าอาวีตอบถูกไหมคะ ตอบอะไรลูก ถูกเพราะว่าเขาเคยมา7 นาฬิกาเขาก็ต้องมา7 นาฬิกาไม่สายกว่านี้ ส่วนพอใจ เคยดูทุกเช้าก็ต้องไป ดูทุกเช้าว่าผึ้งมันจะมาตอมดอกบัวกินน้ำหวานใช่ไหมคะ งั้นอาวีคาดการณ์ได้ถูกพยากรณ์ได้ถูกนะคะทีนี้พยากรณ์มีประโยชน์อย่างไรดูรูปนี้รูปอะไรลูก
รถติดค่ะ
รถติดอุ้ยดีมากเลยลูก
ติด ค่ะ ติดค่ะ
ฟังครูก่อนลูกช่วงเช้ารถ
โอ้รถเรียนเที่ยว
มาทำงานใช่ไหมคะ
รถติดอ่ะ
ผู้ปกครองทำงาน นักเรียนต้องมาโรงเรียนทีนี้7 นาฬิการถติดเราจะทำยังไงไม่ให้มาเจอรถติด ช่วยกันคิดแล้วเร็วๆ
ไปทางลัด
ไปทางลัด <laughs> ก็ถูก
ไปทางวัด
ไปทางลัดครับเดินทาง
ทำยังไงได้ ผ่าน
เดินทางค่ะ
เดินทาง
เดินทางลัด
เดินทางเวลาไหนดี
เช้าเดินเขาต้องตื่นแต่เช้าค่ะ
โอ้ต้องตื่นแต่เช้าโอ้ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เดินแต่เช้า เช้า
เยี่ยมเลยลูก
ค่ะ
หนูปิดไมค์นิดนึงเดี๋ยวครูพูดต่อ
เช้า
นะคะ ถ้าเจอรถติดเวลา7 โมงเราก็ต้องออก6 โมงถูกไหมคะเราก็ไม่เจอใช่ไหมลูก
เราก็มา8 โมง
มีประโยชน์ก็คือ
เขายากอย่างค่ะคุณครู
วางแผนในการเดินทางใช่ไหมลูกถ้าเราไปอย่างเงี้ยเราก็รถติดมาโรงเรียนสายใช่ไหมคะโดยเฉพาะเด็กในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆที่
หนูนั่งอย่างเงี้ย
ไอ้ 251อะไรนะ
มีรถเยอะๆนะคะ
อย่าสำคัญ
อันนี้เรียนรู้อะไรลูก
ไปต่อเลย
รู้อะไรรู้อะไร รู้ว่า เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราใช้ข้อมูลเดิมมาตอบนะคะอย่างแมวกินปลาแต่แมวไม่กินขนมปังฉะนั้นมีให้เลือก แมวก็ไม่กินขนมปังก็กินแต่ปลานะคะอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่
กระดูกปลาค่ะ
ข้อมูลที่เราเคยเจอมาใช่ไหมคะ ตอนนี้มาดู หนูปิดไมค์ก่อนลูกยังไม่พูดปิดไมค์ก่อนเนาะ
เขาไปเช็คชื่อว่าลูกมาอย่าง
ปิดไมค์ก่อน ทีนี้เราจะได้รู้
มาส่งลิงก์ให้ลูกแล้วต้องเข้าไปเช็คก่อนว่าลูกฉันเข้าหรือยังนะ
เรียนรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์
โอ้ดีเงินชักไม่ต้องไปเรื่องอะไร
การพยากรณ์
มั่ง
หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวครูจะหยุด
มีแต่ของดีใส่กันแต่ไม่กินยาวี
ครูไม่พูดเพราะนักเรียนจะพูด การพยากรณ์เป็นการใช้ข้อมูลที่อยู่มีอยู่ เรารู้ข้อมูลที่มีอยู่ เอ๊ะเราเคยเจอมันจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เราก็เอาข้อมูลที่มีอยู่ คาดการณ์หรือ
ที่ไม่ยังไม่
ทายสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือใช้ข้อมูลที่เราเจอมาแล้ว เราพบเห็นมาแล้วประสบการณ์หรือเคยพบเคยเห็นนั่นเองนะคะ อันนี้ นักเรียนเคยไหมอาวีบอกว่าที่รู้ก็คือเคยดูพยากรณ์อากาศในทีวีใครเคยดูบ้างลูก ใครเคยดู
ดูค่ะ
หลังข่าวเนี่ยเขาจะมีพยากรณ์อากาศ
ดูค่ะ
พยากรณ์อากาศมีเพื่ออะไร
ใช่
มีให้รู้ ดินฟ้าอากาศบริเวณไหน มีพายุ
กับครูใส่กระด้ง
บริเวณไหนมีฝนตก
นี่แหละเด็กปหนึ่ง
โดยเฉพาะชาวทะเล
ดูค่ะ
ครูก็ใจเย็นดี
ชาวทะเลเวลาออกทะเลถ้าเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง
แล้วครูเคยดูไหม
เขา
ว่าเนี่ย
มาดูทุกวันลูกนะครูเคยดู
ฟังเข้าเกือบ20 นาที แล้วคุณครูไม่สอนจริง
เขาก็จะไม่ออกทะเล เพราะว่าออกไปเจอพายุพัดก็จะเรือล่มใช่ไหมคะ อันนี้ก็ใช้ประโยชน์ในการ
ของหนู ดูทุกวันเลย
วางแผนนะคะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไร เขาก็ไม่ไป ชาวประมงก็ไม่ออก หรือเราจะเดินทางไปจังหวัดนี้เอ้ามีพายุอยู่แถบนี้ เราก็ไม่ไปแล้วก็หยุดเข้าใจไหมคะ
แนะนำการเรียนออนไลน์ก่อนนะทีนี้
มีประโยชน์ในการ วางแผนการเดินทางและดินฟ้าอากาศนะคะ
อังคารที่
ให้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่มี ถือ
ตอนนี้
นะคะ
ถึงอะไรลูก
เรียนพักแล้วก็
มีงาน
รับเงินเยียวยาของ ห้องเราเนี่ย คนเนี่ย ได้หมด
ไอแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ จริงๆครูจะให้ก่อน1 วันเนี่ย ก็คือช่วงบ่ายๆเย็นๆนักเรียนว่างนะก็เขียนนิดหน่อยเนี่ย
เรียนปะครูคะหนูยังไม่ได้ทำค่ะ
ป .1
ไม่เป็นไรครูเพิ่งให้เมื่อกี้นี้ เพราะว่าให้ก่อนนี้นักเรียนยังเก็บงานเก่าไม่หมดก็เดี๋ยวเกิดปัญหา
ได้แน่นอน
เยอะ
คน2,000แต่
แม่
เดี๋ยวนักเรียนแคปหน้าจอไว้เลยนะลูกนะเข้าใจไหมคะ
ชิ
นโยบายผู้อำนวยการน่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวงานเยอะนักเรียนเก็บงานไม่ถูกก็เลยให้วันต่อวันแล้วเกินได้แล้วให้วันต่อวันแล้วกันนะคะ
ไปเพื่อผอ
เขียนในสมุดค่ะ เขียนในสมุด
ไปเพื่อผู้
เอาแล้วมาเต้นมาทำได้
นักเรียนแคปหน้าจอไว้ค่ะ เดี๋ยวค่อยลอกลูกนะคะ
ครับยังไงคะคุณครู
<laughs> เดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวครูส่งไปใน Open Chat นะคะ โอเคไหม เดี๋ยวครูประจำชั้นช่วยเนาะ
เย้เลย
เดี๋ยวเพราะว่าเราไม่ได้เขียนล่วงหน้าเนี่ย
ไม่ได้ยึดมือ
นักเรียนก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่มีใคร
โอเค วันนี้
ต้องทำข้อตกลง
พบกัน เรื่องนี้ นะคะครูขอจบการเรียนรู้อันพยากรณ์นะคะ
ถ้าหนูได้ไป
เดี๋ยววัน
ครูให้เขียน
จันทร์พบกับครูอีกแล้วนะคะ
ไปเรื่องหมด
วันจันทร์
พบผอเนี่ย
วิชาอะไรคะต่อไปอะค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะโทร
ครูยัง
คะ
ดูตารางลูก
ครูค่ะหนูหาอันนี้คืออะไรคะไม่ทันค่ะ
ครูจะ
ก็ รับ
จบการสอนวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะอันนี้คือการบ้ายใช่ไหมคะ
งานทุกเป็นงานเป็นใบงาน นะคะ เอาข้อความเลือกไปเติมช่องว่างเหมือนเดิม แล้วก็คัดคำว่าการพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งให้ใน Open Chat อีกทีลูก
แล้วเหรอ
โอเคไหมเข้าใจไหมคะเนี่ย
เพราะครูจะต้อง ว่าคนไหนเป็น
นะ
เข้าใจค่ะ
โอเค
วัน
วันนี้ bye bye ไปก่อน อย่าเพิ่งวะอย่าเพิ่งปิดนะคะ เดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอไว้ โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
วัน
นักเรียนอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวครูถ่ายรูปไว้ก่อน
ค่ะ
นะ
ถ่ายรูปก็รู้
อืม งง ได้อีก
นั่นก็หัวมองไม่ยอมเห็น ไม่ดีมันไม่ช่วยด้วยหนูเลยทักเปียก
แล้ว ชื่อมันขึ้น
เนี่ยอย่างนี้
โอเค ยิ้มหรือยังโอ้ทำผมสวยทุกวันเลย <laughs> ผมเก๋ไก่ทุกวันเลย นักเรียนเดี๋ยวครู
ใช้เล่มนี้คะ
เล่มวิทยาศาสตร์สิคะนะ
ยากคะ